ผ้าไหมสวยๆค่ะ คุณลูกค้าขาผ้านะคะ เป็นลายโคมไฟคุณลูกค้าขาผ้านะคะสำหรับนำไปตัดผ้าถุงสวยๆนะคะ คุณลูกค้าขาผืนนี้สีน้ำเงินเนาะคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามา2ผืนนะคะ สีน้ำเงินแล้วก็สีเหลืองทองจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มองหานะคะ ผ้าสำหรับนำไปตัดผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกขอแนะนำเลยนะคะ เป็นผ้ารุ่นนี้เลยคุณลูกค้าขาตัดออกมาได้สวยพรีเมียมมากๆตัดออกมาได้สวยพรีเมียมเหมือนที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าขาสวยไหมหมอนุ่มตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างนุ่มถังตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างไซส์ M นะคะเอว30สะโพก40 ความยาวสุดผ้าอยู่ที่37 นิ้ว คุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปตัดได้เลยคุณลูกค้าค่ะออกแบบตัดเย็บได้เลยคุณลูกค้านะคะ ชอบทรงไหนอะไรยังไงเนาะตัดเป็นกระโปรงหางปลาก็ได้ เป็นกระโปรงย้วยนะคะ สวยๆคุณลูกค้าตัดได้เลยนะคะ ผ้าถุงผ้าไทยนะคะ ตัดได้เลยไม่ว่าจะเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ ผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างแบบนี้ หรือว่านะคะ จะตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างรวมไปถึงคุณลูกค้าขารอดูรอชมนะต้องมีกระโปรงนะคะ มีกระโปรงทรงใหม่คุณลูกค้าขาเดี๋ยวรอดูรอชมฝากกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะคะ เข้าดูเข้าชมรอดูรอชมได้เลยมีกระโปรงนะคะ ผ่าหลังคุณลูกค้าคะเป็นทรงแบบว่าเข้ารูปสวยๆเลยคุณลูกค้าขาทรงแบบว่าทรงสอบเข้าเลยแล้วก็เป็นผ่าหลังด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้ารอดูรอชมได้เลยนะคะสำหรับผ้าไหมค่ะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยนะนี่เลยค่ะลายโคมไฟสวยๆค่ะ คุณลูกค้าขาผืนนี้เนาะนุ่มเลือกใช้นะคะ เป็นผ้าไหมนะคะ สีชมพูบานเย็นสีชมพูบานเย็นค่ะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้นะคะ คุณลูกค้านะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดเอง หรือว่าจะให้ทางร้านเราตัดให้ก็ยินดีนะคะ คุณลูกค้านะ วันนี้นะคะ คุณพี่นะคะ คุณพี่สำรวนเนาะขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ อยู่อำเภอหนองไผ่นะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยจ้ะสั่งซื้อนะคะ ผ้าไหม2ชิ้น สั่งซื้อผ้าไหม2ชิ้นสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สีน้ำเงินนะคะ1ผืนแล้วก็สีเหลืองทอง1ผืนค่ะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยจ้ะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งค่ะ คุณลูกค้าขาผืนนี้นะคะ สีเหลืองทอง สีเหลืองทองสุดพรีเมียมเลยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปตัดได้เลยนี่สวยมากๆเลยนะจ๊ะสวยมากๆเลยนะเนี่ยค่ะ คุณลูกค้าขาใส่กับเสื้อสีเหลืองก็ได้ สีขาวนะคะ ใส่ได้ สีขาวสีชมพู สีเหลืองนะคะ สีเหลืองทองคุณลูกค้าขาใส่ได้เลยจ้ะสีน้ำตาลก็ใส่ได้นะคะคุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟผืนละ 1,000 บาทคุณลูกค้านะคะ สามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดได้เลยนะผ้าดีผ้านุ่มมากๆคุณลูกค้าขาเป็นผ้าไหมทอเครื่องสีตะกอเป็นผ้าไหมทอเครื่องสีตะกอลายโคมไฟค่ะ คุณลูกค้าขาแนะนำค่ะ คุณลูกค้าขานี่ต้องขอแนะนำเลยนะคะ หน้าผ้าอยู่ที่100เซนติเมตรหน้าผ้าอยู่ที่100เซนติเมตรนะคะ ความกว้างเนาะ100เซนติเมตรคุณลูกค้าขาความยาว2หลาเช่นเดิม ความยาว2หลาเช่นเดิม180เซนติเมตรค่ะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปตัดได้เลยค่ะ ออกแบบตัดเย็บได้เลย ชื่นชอบทรงไหนอะไรยังไงก็ดูได้เลยค่ะ ด้านในเป็นแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยผ้าทอเป็นงานผ้าไทยและผ้าทอนะคะ ผ้าฝ้ายนะคะไอ้ผ้าฝ้ายเป็นผ้าไหมค่ะคุณลูกค้าขา ผืนนี้เป็นผ้าไหมนะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ทอเครื่องสีตะกอคุณลูกค้าค่ะคุณสมบัติสเปคตามนี้เลยคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้เลยจ้ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งในราคาสุดพิเศษเพียงผืนละ 1,000 บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะ 1,000 บาทค่ะคุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจสามารถสั่งซื้อได้นะคะจะสั่งซื้อนะคะไปใส่เองหรือว่าจะซื้อเป็นของขวัญของฝากก็แจ้งทางร้านเราได้นะคะเพราะว่าทางร้านเนาะมีแพคเกจจิ้งสวยๆนะคะนำเสนอด้วยคุณพี่เห็นหรือยังเนาะมีแพคเกจจิ้งสวยๆนะคะนำเสนอด้วยนะคะใส่กล่องเนาะใส่กล่องเป็นของขวัญของฝากก็ได้ใส่กล่องเป็นของขวัญของฝากก็ได้นะคะคุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะสามารถสั่งได้เนาะบอกว่าซื้อเป็นของขวัญของฝากใส่กล่องมาให้หน่อยเพราะว่ากล่องก็จะมีกล่องแล้วก็มีถุงกระดาษที่เป็นเข้าเซตกันแบบนี้ให้ด้วยนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าสามารถสั่งได้นะบอกเลยบอกว่าซื้อเป็นของขวัญของฝากใส่กล่องมาให้หน่อยใส่กล่องนะคะบวกเพิ่ม100บาทใส่กล่องบวกเพิ่ม100บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งได้เลยคุณลูกค้าสามารถสั่งได้เลยเดี๋ยวนุ่มทำให้นะคะ เดี๋ยวนุ่มจัดให้จ้ะสวยๆเลยนะคะ เนาะมาเป็นของขวัญของฝากก็ได้นะคะของขวัญของฝากเนาะใครๆก็ชอบนะผ้าไหม เนาะเดี๋ยวนุ่มจะเทิร์นของให้อีกสักหน่อยนี่ค่ะคุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมมากๆสวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะซื้อเป็นของขวัญของฝากได้แบบสุดประทับใจเลยคุณลูกค้าขาเนาะซื้อผ้าไหมให้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าเนาะนี่ค่ะแล้วก็มีถุงให้ด้วยเนาะจ้ะนี่จ้ะมีผ้าถุงมีถุงให้ด้วยนะคะพอเราใส่ใช่ไหมอ่ะเราก็ปิดฝาแบบนี้นะคะ อ๋อเดี๋ยวนุ่มส่งให้นะคะ นี่ค่ะสวยไหมจากนั้นนะคะเราก็ใส่ถุงแบบนี้ นี่ค่ะเราก็พร้อมมอบเลย เนาะซื้อไปเป็นของขวัญของฝากได้เลยคุณลูกค้าค่ะเซตนี้ 1,100 บาทเซตนี้ 1,100 บาทเป็นไงสวยไหมเนาะเวลาเราซื้อไปเป็นของขวัญของฝากนะคุณลูกค้าค่ะแนะนำเลยนะคะแนะนำเลยนะเราซื้อเป็นของขวัญของฝากแล้วก็ เนาะทำแพคเกจจิ้งจัดทำนะคะจัดซื้อนะคะจัดซื้อแพคเกจจิ้งมาให้แบบเนาะตามคำเรียกร้องของคุณลูกค้าเลยสำหรับคุณลูกค้าที่มอบเป็นของขวัญของฝากบอกว่าโอ้ยอยากมีกล่องสวยๆให้ด้วยได้ค่ะคุณลูกค้าจ๋านุ่มจัดให้เลยนะคะเป็นเซตนี้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะสำหรับนะคะผ้าไหม สำหรับผ้าสำหรับนำไปตัดผ้าถุงคุณลูกค้าค่ะราคาผืนละ 1,000 บาทนะคะใส่แพคเกจจิ้งแบบนี้นะคะขออนุญาตบวกเพิ่มเนาะนี้นุ่มซื้อมานะคะนุ่มสั่งซื้อมาพิเศษเพื่อคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเลยนะคุณลูกค้าขาในราคาสุดพิเศษเพียงแค่100 บาทเนาะคุณลูกค้าจ๋า100 เดียวค่ะเนาะจัดส่งให้ฟรีนะจัดส่งให้ฟรีนะเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะพี่ขาสวยๆแบบนี้เลยจ้าคุณลูกค้าสั่งได้นะถ้าสั่งซื้อเป็นของขวัญของฝากคุณลูกค้าบอกว่า ให้นุ่มอ่ะใส่กล่องมาให้ด้วยเลยใส่กล่องมาด้วยนะบอกนุ่มเลยนะเดี๋ยวนุ่มทำให้นะคะพี่ๆเดี๋ยวนุ่มทำให้นะคะคุณลูกค้าสั่งได้เลยนะจ๊ะเห็นไหมสวยพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าค่ะแพ็กเกจจิ้งก็แบบหรูหรามากหรูหราปังอลังการมากๆคุณลูกค้าค่ะสวยๆเลยเนาะ